ผ่านไป2บทเพลงครับคุณผู้ฟังบทเพลงเก่าๆที่มีความไพเราะเพลงแรกฝนตกน้ำตาไหลของชัดชัยชัชวาลนะครับเพลงที่2ฝนหนาวสาวครวญของผ่องศรีวรนุชครับคุณผู้ฟังรายการคุยกับนายช่างมอบสู่ท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะให้ความรู้กับคุณผู้ฟังทางผู้ร่วมรายการนะครับก็จะมีเนื้อหาต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับก็ช่วงแรกพูดถึงการเตรียมรถระหว่างการเดินทางนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็ควรจะเตรียมรถเรื่อยๆนะครับถึงแม้เราจะเดินทางใกล้นะครับทางไกลเนี่ยนะครับการดูแลรถให้พร้อมใช้งานอยู่สม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความปลอดภัยด้วยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบไฟนะครับระบบไฟต่างๆรอบๆตัวรถยนต์เราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้าไฟด้านหลังนะครับไฟเบรกหรือไฟเลี้ยวต่างๆนะครับบางทีเราขับรถมาตั้งนานเรายังไม่รู้เลยว่าไฟท้ายรถเราเนี่ยติดครบทุกดวงหรือเปล่านะครับจนกระทั่งมีคนมาบอกนะครับจริงๆแล้วเราควรจะเช็คด้วยนะครับว่าไฟด้านท้ายนะครับระหว่างที่เราเปิดไฟหน้าเนี่ยไฟท้ายเราติดครบทุกดวงหรือเปล่านะครับก็เปิดไฟแล้วก็ลงไปเช็คดูด้วยตัวเองได้นะครับส่วนไฟเบรกนะครับไฟเบรกนี่ก็ต้องอาศัยผู้ช่วยนะครับหรืออาจจะจอดรถถอยหลังไปชิดกำแพงหรือบริเวณที่มีอะไรที่มันสะท้อนภาพสะท้อนแสงได้นะครับถอยรถไปไกลๆแล้วเราลองเหยียบเบรกดูก็ได้นะครับดูว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมีแสงสว่างอยู่หรือเปล่านะครับอันนั้นถ้าเกิดไม่มีผู้ช่วยนะครับแต่ถ้ามีผู้ช่วยเราก็จะดูได้ว่าไฟถอยหลังติดไหมนะครับไฟถอยหลังนี่ต้องอาศัยผู้ช่วยนะครับดูว่าทั้งสองข้างทั้งสองดวงเนี่ยติดครบหรือเปล่านะครับไฟเบรกนะครับหรือไฟด้านหลังเนี่ยนะครับถ้ารถที่เราวิ่งตามหลังเนี่ยไฟเบรกหรือไฟด้านท้ายรถเขาติดไม่ครบเนี่ยนะครับบางทีเราก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางคืนหรือช่วงที่มีฝนตกหนักหรือมีหมอกเยอะๆนะครับมีการเปิดไฟเนี่ยนะครับถ้าไฟมันติดแค่ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าใจผิดนะครับหรือคนอื่นจะเข้าใจผิดนะเวลาเห็นรถเราเนี่ยก็มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นการตรวจสอบระบบไฟนะครับรอบๆรถเรานะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยได้ดูก็คือไฟที่ส่องป้ายทะเบียนนะครับอันนี้ก็ถ้าเวลาเราเจอด่านตรวจอะไรพวกนี้นะครับถ้ามันไม่มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับหรือขาดไปตั้งนานแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยอันนั้นก็มีสิทธิ์ที่เจ้าหน้าที่เขาจะปรับนะครับเสียค่าปรับนะครับมีความผิดตามกฎหมายได้เหมือนกันนะครับไฟ ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวรถนะครับ
ครับพูดถึงการตรวจสอบระบบไฟต่างๆรอบตัวรถนะครับไฟสัญญาณต่างๆผมขอรณรงค์เรื่องการใช้งานสัญญาณไฟ
ครับ
ฉุกเฉินสักหน่อยนะครับสัญญาณไฟที่ไฟเลี้ยวของเราติดครบทั้งหมดทั้งสองด้านครับหน้าหลังซ้ายขวาติดหมดนะครับ
บางคนเรียกไฟพาหมาก
ใช่ครับหลายคนก็ใช้กันผิดนะครับตามกันมาเรื่อยๆนะครับก็คือ ขณะข้ามสี่แยกชอบเปิดไฟฉุกเฉินนะครับซึ่งเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ถนนร่วมกับท่านนะครับเพราะว่าบางครั้งอย่างที่ผมประสบด้วยตัวเองก็หลายครั้งนะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะมองรถตรงข้ามเราหรือฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเราได้รอบคันนะครับเราสามารถก็เห็นแค่ข้างเดียวนะครับเวลาผู้ที่อยู่ทางซ้ายเราหรือขวาเราวิ่งเปิดไฟฉุกเฉินมานะครับ
เขาอยากจะตรง
เขาอยากจะตรงแล้วจะให้รอบข้างเขาเจาะ
ครับแต่เราเห็นแค่ฝั่งเดียวเราก็คิดว่าเขาจะเลี้ยว
ใช่ครับ ครับ
นะครับนี่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ง่าย
ครับ
ครับปัจจุบัน
ก็รณรงค์ก็คือถ้าจะข้ามสี่แยกทั่วๆไปก็ขับลดความเร็วลงเฉยๆนะครับดูรถซ้ายรถขวาให้เรียบร้อยนะครับไฟฉุกเฉินนี้ไม่ควรจะเปิดเลยนะครับตอนข้ามสี่แยกนะครับ
ครับถ้าจำเป็นหรือจะขอทางจริงก็ให้กระพริบไฟหน้า
ครับ
นะครับก็จะขอทางนะครับขอแล้วเขาไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าการกระพริบไฟนี่ก็เป็นการขอนะครับขอทางแล้วก็ช่วงฝนตกนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ยังเห็นอยู่นะครับหลายคันคือพอฝนตกหนักขึ้นมาเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าขับรถยากละเปิดไฟหน้าก็เต็มที่แล้วเราจะเห็นรถบางคันเนี่ยนะครับวิ่งมาแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะไฟกระพริบสองข้างเนี่ยแล้วก็วิ่งอาจจะวิ่งแซงรถเราไปด้วยนะครับคือเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็วิ่งเร็วกว่าปกติเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งอันตรายนะครับก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้นะเพราะว่าถ้าเราไปเจอนะครับสมมุติเราวิ่งไปเจอรถที่เปิดไฟกระพริบฉุกเฉินเนี่ยเราอาจจะคิดว่ารถเขามีปัญหานะครับหรือกำลังจอดอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะเข้าใจผิดได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นช่วงฝนตกนะครับก็ไม่ควรเปิดนะไฟกระพริบฉุกเฉินนะครับก็ให้เปิดไฟหน้านะครับถ้าตกเบาๆหน่อยก็เปิดไฟหรี่นะครับหรือถ้าเปิดไฟหรี่แล้วยังไม่สว่างก็เปิดไฟสูงหรือไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกนี้จะส่อง บริเวณแถวๆพื้นถนนนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เรามองเห็นในระยะรอบๆตัวรถเราใกล้ๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ต้องฝนตกหนักจริงๆนะครับก็จะถึงจะใช้ไฟประเภทนี้นะครับก็พยายามใช้ไฟให้ถูกกับจุดประสงค์ที่เขาให้มากับตัวรถนะครับ
หลายๆท่านที่ขับรถก็จะเคยเจอนะครับหรือเคยประสบก็คือปกติไฟฉุกเฉินชอบเปิดบริเวณข้ามสี่แยกครับส่วนเวลาเลี้ยวไฟเลี้ยวไม่ค่อยจะเปิด
ครับ
<laughs> จะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย <laughs> จริงๆเวลาเลี้ยวนะครับไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้ามซอยหรือเปลี่ยนเลนก็แล้วแต่นะครับควรจะให้สัญญาณไฟเลี้ยวนะครับเช่นเราจะเลี้ยวจากเลนซ้ายไปเลนขวาก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวสักนิดนึงคันหลังตามมาจะรู้นะครับว่าเราจะเปลี่ยนเลนนะครับ
ครับเดี๋ยวนี้มักจะมีความเชื่อผิดๆนะครับเพราะว่าแค่จะเปลี่ยนเลนเนี่ยที่ไม่เปิดเพราะว่ากลัวเขารู้ว่าเราจะเปลี่ยนเลนแล้วก็ไม่ยอมให้ทาง
ครับ
นะครับก็เลยไม่เปิดซะเลยนะอันนี้คือไม่ถูกนะครับก็คือบอกควรจะบอกนะครับส่วนเขาจะให้หรือไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้สัญญาณไฟนะครับต่อไปก็จะคุณชาตรีจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับระบบไฟอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ
พัดลมหม้อน้ำละกันนะครับพัดลมหม้อน้ำที่มักจะเกิดปัญหา ไฟมาบ้างไม่มาบ้างนะครับติดติดดับดับนะพัดลมไฟฟ้าเนี่ยช่วงเดินทางไกลเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เห็นมันทำงานในช่วงที่เครื่องยนต์ติดปกติเนี่ยซึ่งจริงแล้วรถบางคันเนี่ยก็จะทำงานเมื่อเครื่องร้อนนะครับเครื่องร้อนหรืออุณหภูมิถึงเนี่ยหรือบางคันที่เริ่มมีสภาพเสื่อมหน่อยเนี่ยพัดลมก็จะประสิทธิภาพลดลงนะครับ
ครับสำหรับพัดลมหม้อน้ำก็มีความจำเป็นอย่างมากนะครับในการตรวจเช็คพัดลมหม้อน้ำเนี่ยว่าทำงานไหมเนี่ยก็ต้องติดเครื่องไว้นะครับจนกว่าอุณหภูมิจะถึงนะครับเข็มความร้อนเนี่ยปกติถ้ามันปกติมันก็จะขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับปกติของรถทั่วๆไปก็จะขึ้นหนึ่งของมาตรวัดนะครับหลังจากมันขึ้นสักครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ถ้าเราจะตรวจสอบจริงๆสำหรับผู้ใช้งานปกติซึ่งไม่ใช่ช่างนะครับก่อนที่เราจะขี่ทางไกลนะครับก็ยังไม่ต้องเปิดแอร์นะครับไม่ต้องเปิดแอร์ของรถยนต์แล้วก็เราก็ติดเครื่องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับหรือถ้าเราใจเย็นไม่พอเราอาจจะเร่งเครื่องไว้สัก 2,000 รอบแช่ๆไว้เข้าเกียร์ว่างนะครับไม่เปิดแอร์นะครับก็จะพบว่าสักครู่ใหญ่ๆนะครับพัดลมหม้อน้ำเนี่ยจะทำงานนะครับทำงานประมาณสักอาจจะนาทีหรือครึ่งนาทีนะครับแล้วก็จะหยุดไปนะครับรอสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งหมายถึงประมาณสัก 2-3 นาทีก็จะทำใหม่อีกครั้งอย่างเงี้ยนะครับถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าระบบการทำงานของพัดลมหม้อน้ำเราเนี่ยค่อนข้างปกตินะครับ
คือตัวมาตรวัดนี่ก็จะต้องขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วพัดลมก็จะทำงาน
ครับประมาณ ใช่ครับอันต่อมาก็เป็นพัดลมสมมุติว่าความร้อนเราผ่านแล้วล่ะเราสบายใจละต่อไปจะเป็นพัดลมของระบบแอร์นะครับซึ่งถ้าเราเปิดคอมเพรสเซอร์แอร์หรือเปิดแอร์ปกตินะครับตัวพัดลมตัวเดิมนั่นแหละก็จะต้องทำงานด้วยนะครับอาจจะทำ speed ความเร็วต่ำหรือความเร็วสูงก็แล้วแต่ผู้บริษัทผู้ติดตั้งมาว่าจะให้ทำงานอย่างไรแต่ปกติปัจจุบันเนี่ยก็จะให้เปิดแอร์แล้วก็ร้อนคู่เหมือนกันนะครับงั้นเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยเราก็สังเกตมาอยู่ด้านนอกรถก็ได้นะครับเปิดพยายามปรับ thermo ให้มันเย็นน้อยๆนะครับให้เย็นน้อยๆนิดนึงเราก็มาอยู่ที่หน้ารถนะครับเราจะพบว่าพัดลมเนี่ยทำพร้อมกับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะนาทีหรือครึ่งนาทีนะครับแล้วก็จะหยุดไปนั่นก็หมายความว่ามันเย็นละมันเย็นแล้วมันก็จะตัดนะครับเมื่อมันตัดปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มหายเย็นนะครับมันก็จะอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นในห้องเก๋งของเรานะครับมันก็จะมีหัว thermo คอยตรวจเช็คอุณหภูมินะครับเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นปั๊บเนี่ยก็สั่งคอมเพรสเซอร์แอร์ทำนะครับบางครั้งอาจจะได้ยินเสียงดังเพ่งนะครับพร้อมกันนั้นพัดลมเนี่ยของพัดลมหม้อน้ำหรือพัดลมแอร์เนี่ยก็จะต้องทำด้วยนะครับมันก็จะมีนะครับว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยแล้วก็ระบบพัดลมไม่ทำนะครับอันนี้ก็เป็นอันตรายนะครับแผงระบายความร้อนระบายไม่ได้ก็จะอาจจะเกิด pressure สูงในระบบนะครับอาจจะมีการตัดหรือมีน้ำยา ความเย็นเนี่ย blow ออกได้นะครับอันนี้ก็ต้องคอยตรวจสอบขณะที่ก่อนเดินทางไกลนะครับ
คราวนี้ถ้าพัดลมมีปัญหาเนี่ยนะครับบางทีเราเห็นมันหมุนแต่ว่าบางทีมันหมุนช้ากว่าปกตินะอันนี้ก็คือ มันเริ่มเสื่อมคุณภาพนะมีชิ้นส่วนภายในตัวพัดลมไฟฟ้าหรือมอเตอร์เนี่ยนะครับมันเริ่มเสื่อม
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ปกติแล้วเนี่ยพัดลมปกติจะกินกระแสประมาณ 5 แอมป์นะครับสำหรับรถทั่วๆไปของญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นยุโรปก็อาจจะเป็นของวอลโว่อาจจะกินถึง 7 แอมป์ถึง 10 แอมป์นะครับ ถ้าพัดลมถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะกิน 5 แอมป์ถ้าเกิดมันเสื่อมนะครับถ้าเราวัดกระแสนะก็จะกิน 6 แอมป์หรือ 7 แอมป์นะครับฟิวส์ป้องกันเนี่ยก็อาจจะขาดบ่อยขึ้นนะครับบางครั้งเราก็อาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฟิวส์พัดลมขาดเปลี่ยนไปเดี๋ยวก็ขาดนะครับนั่นก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยของพัดลมเนี่ยก็จะกินเกินขนาดนะครับเนื่องจากความเสื่อมนะครับ
คุณผู้ฟังครับรายการคุยกับนายช่างมาถึงช่วงท้ายรายการนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้อบอุ่นมากนะครับมีผู้ร่วมรายการหลายท่านด้วยกันนะครับมีคุณจาตรีคุณสทาคุณประสิทธิชัยคุณประพลแล้วก็น้องกิตติมาน้องแป๋วนะครับแล้วก็ผมนายช่างยมิวันนี้พวกเราขอลาคุณผู้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ